พ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดหยัง
สิเฮ็ดอันนี้นะ
เฮ็ดหยังน้อ
นี่
อิหยัง
อันนี้ยาสมุนไพร
มันคืออิหยัง ยาสมุนไพร
ยาสมุนไพร ถึงมาใส่ในนี่
บ่
แม่น แล้วก็จะมาเปิดอันนี้
เปิดหยัง
เปิดมีด ฟัง
นะ
เฮ้ยเสียง
โอ้ย <laughs>
เพราะไหม
ป๊าดโถ ตั้งแต่เจ้าอยู่คนเดียวบ่เห็นเจ้ากินนะ
บ่กิน เพราะว่ากินอันนี้มันต้องมีความหมาย
บ่ ความหมายหยังอีกบัดนี้
ความหมายหยัง ถ้าข้อยได้เปิดฝานี่มันต้องมีความหมาย
กินแล้วมันต้องมีหม่องลง
ไม่มองว่าวุ่นโลด
มีหม้องว่ารุ่น
ว่าวุ่นเลย
แตงโมว่ากิน กินแล้วมันมีหม้องลงว่าซั้น
แม่เขาบอกว่ากินแล้วมันต้องมีหม่องลง
กินแล้วมันต้องมีหม้องลง
บ่ ลงแนวใดน้อ
<laughs>
ข้อยก็ยังบ่รู้
เอามันขึ้นแล้วมันก็ต้องลง
บ่
กินแล้วมันขึ้น เอ้า
เจ้าคิดอย่าง
กิน
<laughs> บ่ได้คิดหยัง
หมายถึงว่าหน้าแดงแล้วมันขึ้นหะนะ
หน้าแดง
อืม
หน้าแดงแล้วก็ฮากออก
หน้าแดง ฮากออก
ต้องหาหม้องฮากออก
บ่ ฮากแล้วก็เป็นแนวใดอีก
ฮากแล้วมันก็ นอนหลับตั่ว
บ่
มันส่วงแล้วก็นอนหลับตั่ว คันก็ฮากน้อยล่ะ
อืม
เรียบร้อย
เล่นแล้ว
อ่าตั้งแต่มินตามาอยู่นี่ อันนี้เป็นขวดที่สาม
กว่า วันที่สามแม่นบ่
ตั้งแต่ซื้ออั่น ยาสมุนไพรมานำอั่นสาวสาวหม่งวะ สาวสาวสาวมีท้องไหม
แม่น
ตอนนี้เรา
สามีท้อง
เราออกลูกแล้วเราอุ้มลูกแล้วล่ะ
แม่น
อ่า ซื้อว่าอั่นอิหยังน้องึกงึกงักงักมีบ่ว่าซั่นเด้เพิ่นก็เลยให้ว่าอั่น
เอา
แปดสิบบาทเนาะ
ไปซื้ออีกบ่
เอามา
ตอนแรกคนบอกว่าบ่ซื้อเขาบอกว่าอันกินอันนี้แล้วมีอารมณ์
อ่า ว่าว่าสิกินแค่ปวดขาบ่ซื้อ
เออ
บัดนี้ว่างึกงึกงักงักมีบ่โอ้มีมีมีจัดให้จัดให้
อา
เอาเลย
เอาเลย เอาอยู่เวียงจันทน์ติ
เอาลงมา เออ แม่น คือข้าม ข้ามแม่น้ำโขงมาเลย
ข้ามน้ำโขงแม่นบ่
ข้ามน้ำโขงมาเลยก็มา
อืม
ไปหาซื้อขวดอันนี้
ทำน้ำคอน
ถือขวด
หาหาซื้อโหล
มาอุดร
อืม
มันนี่ อันเราไอ้ขาวใหญ่ขวดหนึ่งมันสิได้ส่ำนี้พอดีถ้า
อืม
ถ้ามันมีอ่าสมุนไพรรากไม้ลงไปมันก็สิ
เดี๋ยววันอ่า
เอ้า มันจะแดงแล้วเด้นี่
แม่น
เริ่มเริ่มจะแดงแล้ว แดง
เดี๋ยว อั่น วันศุกร์เนาะ จะ อ่า ซื้อ อั่น เหล้า เหล้าของลาวให้เจ้ากิน
โอ้ย คักเลยแหล้ว
คักเลยบ่ คักอยู่อุดรนี่ก็ได้
เจ้าน่ะว่า ว่าวุ่นโลดเจ้า
คักอยู่อุดรก็ได้นะ
<laughs> อยู่ผู้เดียวบ่กล้ากินเดะ
เออ
อยู่ผู้เดียวมันคิดยาก
คิดยากกินแล้วมันบ่มีหม้องลง
ถ้า
<laughs>
<laughs> มินตามักอยู่เดะครับอันนี้ มินตา มินตาบ่ได้มักกินแต่ว่ามักซื้อมาให้พ่อใหญ่กิน
ว้าว พ่อใหญ่ซื้อเองนี่น่ะ
ว่า
ว้าว
บ่แต่ก่อนนะ
<laughs>
ว้าว
<laughs> บ่พ่อใหญ่ซื้อเองแต่ว่าเพิ่นถาม เอ้า เจ้าบ่อั่นซื้ออันนี้มาใส่บ่ว่าซั้นเดะ
ว้า
อันนี้ อันนี้เจ้าเบิดแล้วเจ้าบ่ซื้อมาใส่บ่ว่าซั้น
น่า
เพิ่นคิดอิหยังบุ
ไม่คิด
เฮ้ยแตงโม
<laughs>
เอื้อยเจ้าคิดหยัง
เดี๋ยว
ไปกินไปฮอดตลาดเปลี่ยน
เดี๋ยวเฮาอันวันวันศุกร์อ่าจั่งไปซื้ออันแบบอัน
อ่าแบบเป็นซื้อซื้อเป็นกระติกซื้อเป็น
สมุนไพร
สมุนไพรเป็นแกลลอนมาเลยเนาะเอามาแต่ฝั่งพุ่นเนาะที่เดี๋ยวมาลองเบิ่ง
แม่น สมุนไพรราก รากไม้อิหยังต่างต่างจั่งซี้นะ
เออเป็นยาสมุนไพรมีกระชายดำมีอินั้นอันนั้นอันนี้เพิ่นเพิ่นสิ
เออ วันวันศุกร์เด้อทุกคนพากันไปเที่ยวอันบุญธาตุหลวงเนาะ
เริ่มแล้วไปตอนนี้
เริ่มแต่มื้อวานนี่ล่ะติ
เริ่มแต่มื้อวาน
ได้ยินเขาว่าเริ่มวันที่สิบแปดมื้อนี้สิบเก้าแล้ว
มื้อนี้วันที่สิบเก้าแล้ว
แต่ว่าเราก็ไปวันที่ยี่สิบสี่วันศุกร์เนาะพี่น้อง
อืมอ่ะเขามากินหมากยังนี่
มากินหมากส้มบ่
ส้มแจ้งเท่าใดนี่ร้อยหนึ่งบ่
อืม ร้อยหนึ่งสามโลร้อยพี่น้อง
ครับหมาก
แม่น
สิลองชิมเบิ่งว่าเพราะว่ามันมีทุกฤดู
แม่น แต่ว่าเราอยากกินอันหมากส้มเกี้ยงของฝั่งลาวอันอยู่อันเมืองกาสีนะ เพิ่นว่าแซ่บว่าซั้นเดะ แต่ว่าบ่รู้ว่ายามนี้มีบ่
มันก็สิมี
แม่น
อันอันนี้เขาเจ้าว่า
อืม
มีขาย
บ่แซ่บบ่พ่อใหญ่
พอกินเนี่ย
พอกินบ่
อืม
อืม
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
อันนี้เดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลงค่อยค่อยจะมา
เปลี่ยนสีแล้วเดะเนาะ
เออเปลี่ยนสีเร็วเพราะอันนี้เป็นเป็นยาดอง
อืม
เป็นยาดองที่เขาเจ้าอั่นเฮ็ดขายอยู่คู่อั่นกับเป็นยาดองอยู่มาตลอด
อืม อ่า
หลายๆสิบปีเกิดมาก็ได้ยินโลดผมเกิดมาได้ยินโลดนะครับ
เออ อืม แต่ว่ามันเป็นอันมันก็คล้ายคล้ายอันยาสมุนไพรที่เขาเฮ็ดมาเป็นแบบรากที่เราไปซื้ออยู่เวียงหั้นเนาะ
แม่น อันนี้คือเขาเจ้าเอาหลายๆหลายๆอย่างมาผสมละ
แม่น
มาผสมกัน
นั่นแหล้ว
โอ้คักเนาะแล้วมื้อแลงเจ้าว่าบุญแท้
คักบ่ โอ๊ย กินหมากส้มก็บ่เอิ้นเพิ่นเดะเนาะ กินผู้เดียวเสย
อ้าวมามาครับ หึอ่ะเฮียมึงเอา
<laughs>
นี่ของมินตายังปอกบ่ได้แล้วอยู่นี่
แม่นปอกบ่ทันแล้วเทื่อว่า โอ้ สิถ่ายคลิปพ่อใหญ่ก่อนนะว่าซั้นเดะ
เอาไว้ถ้านั่นนะครับ
แม่น
ก็อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่งพอดี
อา
ขวดขวดนี้นี่กินสามเดือนก็บ่เบิด
อืม เดี๋ยววันศุกร์เราก็ซื้ออันนั้นมาใส่
<laughs> อืม
สมุนไพรรากไม้อิหยังต่างต่างเนาะ
อืมอ่ะเอาค่อยจังเดี๋ยวมินตาจะว่าบุญ
ผู้ใด อือ เฮ้ย
<laughs> มินตามินตาว่าจั่งใดเนาะจั่งค่อยเอ้าพ่อใหญ่เจ้าอันนี้ของเจ้าเบิดแล้วเด้เจ้าบ่ซื้อมาใส่บ่ว่าซั่น
อืม
<laughs>
<laughs> เอ้ย มาเด้อพี่น้องมากินหมากส้มเกี้ยงนำกันเด้อวันศุกร์ถ้าผู้ใดมาเวียงมาเที่ยวเวียงจันทน์ก็ถ้าเห็นเห็นแล้วก็ทักทายถามได้เด้อพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย